เอ่อข้อสามนอกที่อธิบายไปแล้วนะคะ ข้อสี่นะคะ สีเหมือนกันเนี่ยสีเหลืองสีชมพูเนี่ยนะคะอยากอ่านไทยก็อ่านอ่านอังกฤษก็อ่านนะคะ คนนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยปัจจัยห้าประการที่มีความสัมพันธ์กัน ระบบบุคคลนั้นก็จะพยายามรักษาสมดุลของห้าสิ่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสรีรวิทยาก็คือทางด้านร่างกายนะคะ จิตใจสังคมและวัฒนธรรมนะคะ พัฒนาการแล้วก็จิตวิญญาณนะคะได้เนาะค่ะ แล้วก็นะคะ นิวแมนนะคะจะเรียก person นะคะว่า client นะคะค่ะ ว่าเป็น client นะคะเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ client หรือบุคคลนั้นๆนะคะจะพัฒนาขอบเขตปกติของการตอบสนองนะคะสิ่งรบกวนชีวิตที่คือที่เรียกว่าแนวป้องกันปกตินะคะ ก็คือเมื่อเวลาผ่านไปพัฒนาการการเรียนรู้นะคะ lifespan ต่างๆก็จะทำให้คนเกิดการเรียนรู้ก็จะพัฒนาแนวป้องกันของตัวเองให้ดีขึ้น นะคะรู้แล้วถ้าโควิดมาปีหน้าปีนี้ฉันจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ไว้ นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าโควิดมาปีหน้านะคะเราจะตอบรับได้ดีขึ้นประชาชนจะดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น นะคะเราก็จะพัฒนาแนวป้องกันปกติได้ดีขึ้นแนวป้องกันปกติยังเป็นตัวบ่งชี้ระบบบริการสาธารณสุขด้วยนะคะ บอกภาวะเบี่ยงเบนทางด้านสุขภาพได้ด้วยนะคะเมื่อแนวป้องกันยืดหยุ่นซึ่งอยู่นอกสุดของนิวแมนนั้นนะคะป้องกันบุคคลไม่ได้สิ่งรบกวนชีวิตก็จะกระทบเข้ามาในแกนของชีวิต นะคะ แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดอาการอาการแสดงเจ็บป่วยถ้าเจ็บป่วยเยอะๆรักษาไม่ได้แกนแนวป้องกันปกติทะลุระบบสาธารณสุขทะลุป้องกันไม่ได้ก็จะถึงเส้นในสุดนะคะแนวป้องกัน resistance นะคะลายนะคะระบบบุคคลนั้นก็จะทะลุก็จะล้มนะคะป้องกันชีวิตไม่ได้ ก็ ค่ะฉะนั้นนะคะก็เลยเกิดเป็นการพยาบาลการป้องกันสามระดับของนิวแมนเราจะเห็นว่านะคะนิวแมนนั้นนะคะมองบุคคลเป็นระบบแล้วก็มีการป้องกันเป็นชั้นๆชั้นๆนะคะ primary care นะคะ primary prevention นะคะก็จะอยู่ฐานรากสุดเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็น basic เป็นพื้นฐานนะคะ primary care primary prevention นั้นนะคะถ้าตามนิวแมนก็คือ จะเปรียบเสมือนวงนอกสุดนะคะของการป้องกันของนิวแมนวงนอกสุดก็คือจะเป็นความรู้ทั่วไป ในการป้องกันตนเองเช่นอะไรอาจารย์สามอสองสโอเคไหมคะ งดเหล้าเข้าพรรษาค่ะขยับเท่ากับออกกำลังกาย เป็นความรู้พื้นฐานที่จะป้องกันตนเอง ได้เนาะค่ะ ถ้าปฏิบัติตามสามอสองสโอกาสป่วยด้วย เอ็น ซี ดี น้อยไหมคะลดลง กินร้อนช้อนกลางล้างมือในช่วงที่มีโควิดหรือหวัดระบาด โอกาสป่วยลดลงไหมคะลดลงเป็นความรู้พื้นฐานทั่วไปที่ทุกคนต้องปฏิบัติ นะคะก็จะเป็นฐานมันเลยใหญ่เพราะทุกคนปฏิบัติ เพราะทุกคนยังไม่ป่วย ได้เนาะแต่ว่าถ้าละเมิดถ้าไม่ได้ปฏิบัติตาม primary prevention มันก็จะทะลุเข้าสู่เริ่มเข้าทะลุในแกนสุขภาพของระบบบุคคล นะคะมันก็จะเกิดคนป่วย เมื่อเกิดคนป่วยปุ๊บก็จะเป็น secondary prevention ฉะนั้นคนป่วยมันย่อมน้อยกว่าคนปกติเราก็จะเห็นฐานมันแคบขึ้น นะคะ secondary prevention จะเกิดเมื่อป่วยแล้วค่ะมี sign มี symptom prevention ในระยะที่สองก็คือ detect ให้ได้ ว่าป่วยเป็นอะไร และให้การรักษาตามอาการ จากนั้นนะคะก็จะเป็น tertiary prevention ซึ่งยอดมันจะน้อย นะคะ ก็จะเป็น tertiary จะเน้นการฟื้นคืน นะคะเพื่อให้กลับมาป้องกันตรง primary prevention ได้เพราะเขาคิดเป็นระบบเนาะค่ะฟื้นคืนมันก็จะน้อยเข้าไปอีกได้เนาะคิดตามจำนวนคนจำนวนประชากร ได้นะคะ เราให้ฟังคร่าวๆนะคะอันนี้เขาก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษมีเวลาก็ไปดูนะคะค่ะอันนี้อาจารย์แปลให้เป็นภาษาไทยเข้าแปลเมื่อกี้เลขตรงกันได้เนาะค่ะ primary prevention นะคะมุ่งที่การนะคะใช้ความรู้ในการประเมินบุคคลนะคะเพื่อบ่งชี้ลดความเสี่ยงที่มีความสัมพันธ์กับสิ่งรบกวน นะคะ มุ่งนะคะ ลดความเสี่ยงที่จะมากระทบกับเรา ชี้ให้ได้ว่าอะไรมันเป็นสิ่งคุกคามอะค่ะ แต่อย่าเพิ่งชี้ว่าอาจารย์เป็นสิ่งคุกคามความสุขและการหลับนอนตอนนี้นะคะ ค่ะ เราจะมีการป้องกันตนเองนะคะจากอาจารย์ซึ่งเป็นสิ่งคุกคามชีวิตนะตอนนี้แต่ถ้ามองอาจารย์ว่าเป็นสิ่งคุกคามชีวิตมันจะกลายเป็นสิ่งมันจะกลายเป็นนะคะ สิ่งที่ทำลายแกนกลางความรู้ของเรานะคะอาจารย์ก็ประชดไปนะคะหยอกไปนะคะค่ะตามนั้นนะคะค่ะ การป้องกันระยะที่สองมุ่งเน้นที่การรักษาที่อาจารย์บอกว่าการป้องกันระยะที่สองนั้นต้อง detect ให้ได้ลูกศิษย์เขียนเติมลงไปให้นางเขียนได้นะคะ มุ่งเน้นที่หนึ่ง early detection ตรวจให้เจอเนาะ มันจะมีอาการละมีอาการแสดงหนึ่งตรวจให้เจอสองนะคะ สอง รักษาตามอาการ เพื่อป้องกันแกนกลางชีวิตไม่ให้มันซีเวียไม่ให้มันทะลุ จนทำลายแกนกลางชีวิตการป้องกันระยะที่สองคือหนึ่ง detect ให้ได้ว่าป่วยเป็นอะไร สอง นะคะ รักษาตามอาการตรงนี้ adult จะได้เปรียบหน่อยนะกับคนที่ทำการรักษาจะได้เปรียบ เวลาที่อาจารย์ออกข้อสอบหรือเขียนอะไรนะคะค่ะอย่างหลักสูตรเก่าๆนี่หัว adult เขียนมาแบบโอ้น้ำตาไหลเลยดีใจอ่ะ เออ ให้กลุ่มประกันมานางเขียนเลยเสี่ยงต่อนู่นนี่ต้องให้การรักษานั่นนี่แต่ว่า stressor คืออะไรกูไม่เขียน มันก็จะเด่นต่างกันเนาะ ค่ะ ส่วนบริหารนางจะเขียนนะคะ จะส่งต่อจะกลับบ้านจะอะไรยังไงนางจะได้ตรง tertiary care เขาก็เก่งต่างกันนะคะ ส่วนเวชนะคะ คุณครูไม่รู้จะให้อะไรนะคะ คุณครูก็สอนเองเนี่ยนะคะค่ะ แต่ว่าวันนี้ต้องดีขึ้นค่ะ ตามนั้นนะ เออ โอเคนะคะ สรุป สรุป secondary early detection นะ detect ให้ได้ ว่าป่วยเป็นอะไรค่ะเนื่องจากว่าขอบนอกไม่กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วเริ่มมีอาการแล้วมันเริ่มป่วยแล้วต้อง detect ให้ได้ค่ะ ว่าป่วยเป็นอะไรจะได้รักษาตามอาการหนึ่ง detect สองรักษาตามอาการได้เนาะค่ะ การป้องกันระยะที่สามนะคะ มุ่งเน้นการปรับตัวของบุคคล นะคะ เป็น adaptation คำที่ปรากฏในเอ่อ tertiary prevention tertiary คือระยะที่สามหรือสามแล้วมีองศานะคะค่ะ ก็คือมีคำว่า adaptation มุ่งเน้นการปรับตัวนะคะ แล้วก็ให้มีการปรับแต่งขึ้นใหม่ นะคะ readaptation reconstruction มี adaptation และ reconstruction ปรับแต่งขึ้นใหม่คือ reconstruction ได้เนาะ เพื่อจะย้อนกลับไปป้องกันนะคะในระยะแรกเช่น เช่นอ่ะเช่นนะ คน ไม่สามอสองสอค่ะ แล้วมีพันธุกรรมเนาะจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แล้วมีพันธุกรรมนะคะ อายุ สามสิบห้า ปีแล้ว คุณแม่เป็นเบาหวาน คุณพ่อไขมันในเลือดสูงนะคะตัวเขาเองอายุ สามสิบห้า ค่ะ บี เอ็ม ไอ สามสิบห้า นะคะ บี เอ็ม ไอ สามสิบห้า ตรวจคัดกรองครั้งแรกปุ๊บรอบเอวนะคะ รอบเอวก็เกินเกณฑ์ค่ะ สามสิบห้า นะคะ ไม่บอกว่าชายหรือหญิงก็เกินทั้งนั้นเนาะ สามสิบห้า ค่ะ เกินนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้น เอ วัน ซี นะคะ เอ วัน ซี นั้นข้อนะคะ ตรวจปุ๊บนะคะ เจอเลย เก้าจุดห้า เออ ไม่กินเออไม่สามอไม่สองสอเนาะ ค่ะ เออตรวจสุขภาพก็ตั้งหลายปีก็ไม่ตรวจมาตรวจตอนสามสิบห้าเนี่ย ค่ะมันมีใจมี symptom หรือยังคะ มีเนาะ ค่ะ เอ วัน ซี ก็เท่านี้ บี เอ็ม ไอ ก็เท่านี้มันมีอาการแสดง ได้เนาะค่ะทะลุไหมลายเอ่อรอบนอกครั้งแรก ทะลุเนาะ ทะลุสิเพราะนางไม่สามอสองสอเนี่ย ไม่ออกกำลังกายสิถึงได้เอ่อ overweight แบบนี้ไม่อยากว่านะตัวเองก็ไม่ออกนะคะตามนั้นแหละนะค่ะมันก็ทะลุพอทะลุแล้วมันก็มีนะคะต้อง protect ตัวเองไว้นะคะมันเข้ามากระทบลายทั้ง ที่สองนะคะ normal line of defense ก็คือระบบบริการสุขภาพเนาะระบบบริการสุขภาพก็ พยายาม detect ให้ไวเนาะ ให้อสมให้พยาบาลเอ่ยเจาะเลือดรีบตรวจนะคะตรวจแล้วปรากฏเจอว่า เอ วัน ซี เก้า หรือ เจ็ดจุดห้า ที่ยกตัวอย่าง อยู่วันอยู่ดีปุ๊บเรียกให้มารักษาตามระบบสุขภาพตาม normal line of defense ไม่มาวิ วันรุ่งขึ้นรถวีหว่อเข้ามาในตำบลแห่งนี้เลยนะคะ ค่ะ เออ ส่งไปโรงพยาบาล แสดงว่าลายที่สองทะลุไหม ทะลุมันป้องกันไม่ได้แล้วเรียกให้มารักษาปรับพฤติกรรมไปหนึ่งเดือนก็ไม่ปรับนะคะ เอ วัน ซี เก้าจุดห้า น้ำหนักก็ไม่ลดความดันก็กระฉูดส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ ฉะนั้นมันจะไปทะลุแกนกลางของชีวิตเนาะค่ะ ค่าแลบต่างๆก็จะโชว์ แล้วนะคะ การป้องกันระยะที่สามเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ในเคสนี้ได้ นะคะ เคสนี้นะคะก็จะมุ่งเน้นเนาะถ้าถ้าช็อกด้วย hyperglycemia เนาะแล้วไปโรงพยาบาลไป admit นะคะ ก็คนนี้ก็ต้องได้รับการดูแลหนึ่งนะคะ ก็คือมุ่งเน้นระยะที่สองก่อนไหมคะ พอผู้ป่วยช็อก เอ่อสำหรับคนที่เข้าห้องน้ำนางบอกเขาด้วยนะคะถึงว่ากลับไปอ่านหน่อยนะคะ อาจารย์จะบอกข้อสอบว่านะคะ ถ้าอาจารย์ถามว่ามุ่งเน้นรายใด ลูกศิษย์สามารถวิเคราะห์ได้เนาะ ตามอาการของผู้ป่วย อย่างคนนี้ช็อก อย่างคนนี้ช็อกเราก็ต้องมุ่งเน้น เออ secondary secondary ของเราก็คือ detect ให้ได้ว่าเขามีอาการยังไง ให้การรักษานางก็ต้องเขียนไม่ใช่ให้การรักษาช็อกคือนาง ช็อกทำอย่างไรหนึ่งโหลดเขียนให้หน่อยนะคะ มีภูมิอยู่นะคะ ได้เนาะ record ไว้จริงอะไรอย่างนี้ เขียนให้คุณครูหน่อย คุณครูโอเค ติดตามน้ำตาลเข้ามาด้วยช็อก โอเคไหมคะ น้ำตาลต้องเท่านี้ เออ ให้สารอินซูลินอะไรเขียนให้หน่อย ไอ โอ ดูแลช็อก ได้เนาะประมาณนี้ได้นะ แสดงว่าคนนี้ก็จะให้การพยาบาลระยะที่สองเพราะลายที่สองเขาโดนกระทบแล้วน้องมันลายและในขณะเดียวกันก็จะให้ tertiary prevention ไปด้วย เมื่อผู้ป่วยพ้นวิกฤตแล้ว เมื่อผู้ป่วยพ้นวิกฤต คนที่ช็อกแล้วน้ำตาลสูงแบบนี้นะคะ ปกติมาตรฐานการดูแลของโรงพยาบาลทำอะไรคะ จับเข้าอบรมใหม่ไหมคะ จับ นะ จับค่ะ ก่อนที่จะออกกลับบ้านนั้น ส่งใหม่ ระยะที่สามนี่ก็คือมุ่งเน้น adaptation และ reconstruction ใหม่ โดยการให้ re-education ก็จะส่งคนคนนี้ไปทำอะไรคะหนึ่งเข้าคอร์สอาหาร ดี เอ็ม เหมือนโรงเรียนภูวดลโมเดลนี่ดังระดับประเทศนะนาง เล่าให้ฟังนอกเรื่องเล่าไปนะคะ ส่งไปสอนอาหารเนาะ อาหารทดแทนโอเคไหมคะ ตาม glycemic index อันนี้ทานได้เท่านี้นะคะ ถ้าไม่ทานคุณจะมาหาเราใหม่ โอเคไหมอันนี้พูดเองในใจ ไม่ควรพูดกับผู้ป่วย อันนี้ทานได้เท่านี้นะคะ เพราะมี glycemic index มีน้ำตาลเท่ากันค่ะ ถ้าทานขนมปังแล้วไม่ทานขนมจีนนะคะเออถ้าทานข้าวเหนียวแล้วไม่ทานข้าวนะคะ เพราะมันเท่ากันนู่นนี่เอาไปปรับ สอนใหม่ re-education เพื่อให้เกิด adaptation ใหม่ จากนั้นน้ำตาลสูงระดับนี้ สอนค่ะ สอนพยาธิสภาพของโรคสอนเจาะน้ำตาลใหม่ โอเคไหม สอนออกกำลังกายไหมคะเพื่อให้balance อาหารออกกำลังกายนะคะ ถ้านะคะผู้ป่วยได้เรียนรู้เหล่านี้และทดสอบแล้วนะคะในระยะที่สามว่าผู้ป่วยมีความรู้ดี ถ้ามีความรู้ดีปุ๊บมันก็จะกลับไปส่งเสริมความรู้ primary prevention ข้างนอก เขาก็จะมีพฤติกรรม สามอ สองสอที่ดีในการป้องกันโรค plus ความรู้ในการดูแลตนเอง สำหรับผู้ป่วย ดี เอ็ม ค่ะถ้าข้างนอกปุ๊บเขา สามอ สองสอดูแลตนเองได้แล้วมันก็จะไม่มีทางมาทะลุเขาได้ ต่อไปเขาจะเลือกอาหารได้ถูกต้อง ต่อไปเขาจะรู้hypoglycemia เป็นยังไง ต่อไปเขาจะรู้น้ำตาลขึ้นเป็นยังไง ต่อไปจะออกกำลังกายยังไงบ้าง นะคะ primary prevention นะคะ ความรู้ทั่วไป secondary prevention หนึ่ง detect ให้ได้และรักษาตามอาการ และ สาม tertiary prevention นั้นสามารถทำได้ตั้งแต่ในระยะที่ สอง ที่นอนโรงพยาบาลอยู่นะคะ เมื่อเขาพ้นวิกฤตแล้วสามารถให้ความรู้สอนสุขศึกษาได้ ก็คือ re-education เรื่องอะไรบ้างที่มันไม่ถูก เพื่อให้เกิด adaptation การปรับตัวใหม่ และ reconstruction ใหม่ก็คือให้เกิดการสร้างเสริม แนวป้องกันตนเองขึ้นมาใหม่ มีความรู้ใหม่ มีพฤติกรรมใหม่ในการป้องกันตนเองได้เนาะ ฉะนั้น tertiary prevention สามารถเกิดได้ตั้งแต่ระยะที่สอง ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล จนผู้ป่วยกลับบ้าน ได้เนาะ ค่ะ ผู้ป่วยกลับบ้านไปปฏิบัติตนดีค่ะ ก็จะเสริมสร้างความรู้ด้านนอกในการดูแลตนเอง ต่อไปก็อาจจะสามารถนะคะ บอกคนอื่นๆในการดูแลเบาหวานได้เป็นบุคคลต้นแบบ นะคะสังคมทั่วไปนะคะค่ะ ก็จะได้ร่วมมือนะคะ หรือจะเชิญเขาหรือกลุ่ม peer group ที่เป็น ดี เอ็ม ด้วยกันนะคะ ก็จะได้ความรู้ได้ต้นแบบจากเขาเป็นต้น ได้เนาะค่ะ ค่ะ อ่า meta paradigm อภิมหากระบวนทัศน์ที่พูดอาจารย์พูดจาจริง ๆ นะคะ แปลเป็นไทยว่าอย่างนั้นจริงๆ meta paradigm ของนิวแมนนั้นครบเนื่องจากว่าเป็น Grand Theory แต่ถ้าเป็น Middle Range Theory ก็คือทฤษฎีระดับกลาง มันจะไม่ครบทั้งสี่องค์ประกอบนิวแมนนั้นครบนะคะ ครบทั้ง Person Health Environment แล้วก็การพยาบาลนะคะ ชอบใครก็ใส่ไปนะคะค่ะ มโนไปนะคะ แต่ละปีก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ค่ะอ่าสำหรับ person ของ Neuman นะคะอ่าสไลด์ต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นภาษาไทยอยู่ แต่ลูกศิษย์เราอ่านมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ภาษาอังกฤษเนี่ย เออ ก็อ่านไปเนาะค่ะ แต่ละคนนั้นจะต้องประกอบไปด้วยปัจจัย ห้า อย่างนะคะ ซึ่งเป็น sub system นิวแมนมองว่าคนนั้นเป็นระบบที่พยายามที่จะปรับสมดุลระบบ โดยระบบของคนคนหนึ่งนั้นประกอบไปด้วยระบบย่อย ห้า อย่าง ห้า ปัจจัย หนึ่งก็คือ physiological refer to อันนี้เขาให้ความหมายเนาะ physiological นะคะของนิวแมนหมายถึง physiochemical นะคะ โครงสร้างหน้าที่สรีรวิทยาของร่างกาย นอกจากโครงสร้างร่างกายแล้วการทำหน้าที่ของระบบต่างๆในร่างกาย โอเคเนาะค่ะ uh, psychological refer to mental process and emotional ได้เนาะค่ะ กระบวนการคิดแล้วก็ emotional ของคนจบจิตเวชเขาก็นิยามไปนะคะ เราก็ทำความเข้าใจ ถ้าเป็นนิวแมนเขาจะมองแบบนี้นะ sociological หมายถึง relationship and social social cultural expectation and activity ความคาดหวังของสังคมนะคะ relation activity role ในสังคมสรุป บทบาทหน้าที่ในสังคมนั้นๆ สัมพันธภาพนะคะ เนื่องจากมันมีบทบาทมันก็ต้องมี relation เนาะค่ะ ในสังคมนั้นๆเนาะวันนี้บทบาทนะคะมาเป็นนิสิตจริงๆแล้วก็มี role อีกอันนึงนะคะ ก็เป็นพยาบาลในหน่วยงานที่ทำมี role อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณลูกในบ้านนั้นๆ อันนี้เป็นต้นนะคะเป็น socio cultural นะคะในแต่ละที่นะคะ spiritual refer to the influence นะคะ of spiritual belief นางคะเวลาเขียนนะคะ ไม่ใช่ศาสนาพุทธจบ ชีวิตนางจบด้วยนะคะ ถ้าเขียนแค่นั้นโอเคไหมคะ เออเออ spiritual ค่ะ spiritual ค่ะ spiritual คือปัจจัยที่มันกระทบต่อความเชื่อของคนเกี่ยวกับสุขภาพนั้นๆ ในมุมของนิวแมนค่ะเช่น เช่นนะคะ เออเชื่อยาหม้อเออเอาไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดจาจริงจังนะคะเนี่ยพาลูกศิษย์ไปเยี่ยมบ้านแล้วอะค่ะ เออเออคุณพ่อนอนติดเตียง อันนี้นินทาเนาะหลายปีแล้วแหละเสียชีวิตแล้วคุณพ่อนอนนอนติดเตียงต่อปรากฏว่าแต่คุณพ่อเขาเขาทานอาหารอะไรได้เนาะค่ะ แล้วเออเขาวีคมานานเนาะแต่ว่ายังกลืนยังอะไรได้อยู่ ปรากฏว่าลูกมาเคาะรพสตอยู่เรื่อยเลย ให้ไปช่วยใส่ เอ็น จี คิว ให้คุณพ่อเขาหน่อย ถามทำไมต้องช่วยใส่อะคะอืมเออ ใส่แล้วคุณพ่อดึงออก ตอนแรกก็ไม่บอก วันรุ่งขึ้นพยาบาลกับลูกศิษย์ที่รับผิดชอบเคสเนี้ยก็ไปไปใส่ให้อีก ลูกศิษย์ก็มากระซิบเขาคืนได้นะอาจารย์อืมเอาแล้วยังไงคะ ปรากฏว่าลูกศิษย์บอกว่าอาจารย์หนูอึ้งเลย เออ ผู้ป่วยอ่ะ สั่งยาหม้อมาจากนครปฐม แปดปีที่แล้วหนึ่งหม้อสามพันห้านาง และคุณพ่อไม่ดื่ม ก็เลยกูจะฟีด ทาง เอ็น จี เนี่ย และขั้นตอนการฟีด นะจะต้องหนึ่ง ก่อกองไฟ หม้อเตาแก๊สนะ เอาลูกผู้ชายเท่านั้นมาต้ม แล้วก็ฟีดกลับมาก็หัวปวด นี่ก็เป็น belief ของเขาเนาะ เชื่อยาหม้อ เออแล้วมันกระทบต่อสุขภาพยังไง คะมันกระทบต่อกระทบมันกระทบเนาะ เออมันขัดขวางการรักษาไหมหรือไงถ้าจะทานนี่ทานเป็นยาใจมีทางกลางไหมอะไรอย่างนี้ จิบได้ไหมต้องไปความร่วมมือแต่ต้องไม่ทิ้งยาหมอปรากฏยาหมอที่ให้ไปต่างๆยังกองอยู่เป็นภูเขาค่ะ แต่ถ้าทานยาหม้อ เนาะอ่ะก็ต้องไปทั้งทีมมาเนาะ ไปทำความเข้าใจใหม่โอเคไหมคะแล้วก็ไม่ฟีดคุณลุงเนาะเออ ก็อย่างนี้ belief นะคะ belief เชื่ออะไรที่มันส่งผลต่อสุขภาพไม่ใช่เชื่อศาสนาพุทธทำไง ศาสนาพุทธมีนิกายไหนมหายานเต้า กินเจเออสารอาหารพอไหม เออมาดูด้วยนะกระทบต่อโรคครั้งนี้ไหม เห็นไม่ได้ว่านะคะกินมังสวิรัติยังไงกระทบต่อการดูแลสุขภาพครั้งนี้ไหมถ้าให้อาหารแบบนี้สำหรับผู้ป่วย ดี เอ็ม คุณได้รับสารอาหารเพียงพอไหม ถ้าคุณทานเจ ได้เนาะ ค่ะแล้วตอนนี้คุณต้องการโปรตีนค่อนข้างเยอะคุณเป็น ซี เอ ถ้าทานแบบนี้มันโอเคไหม เนาะความเชื่อนั้นๆที่กระทบต่อสุขภาพดีเทคมาอาจารย์แล้วเขาไม่ได้เชื่ออะไรโอเคเนาะนับถือศาสนาพุทธเขาทำบุญไหว้พระไหมจิตใจแจ่มใสหรือเปล่าส่งผลต่อการป่วยไหมเขียนมาให้ครูหน่อยโอเคไหมคะ เออ มีวิธีการมุมมองต่อโลกครั้งนี้ถ้ามันเครียดก็คิดว่ามันเป็นกรรมตามพุทธศาสนาก็เลยปล่อยวางได้เขียนให้ครูโอเคไม่ใช่พุทธจบได้เนาะเออ หรือว่านับถือศาสนาอื่นๆเชื่อในพระเจ้า ก็ได้สวดขอพรและมุ่งทำความดีเวลาที่คนเราเอ่อจิตใจว่างๆนะคะเออสารความสุขมันก็จะขึ้นเนาะ stressing hormone มันก็ลดลงภูมิคุ้มกันมันก็ดีขึ้นเขียนให้ครูหน่อย นะ เออ developmental ที่อาจารย์พูดไปแล้วนะคะไม่ใช่หมายความว่านะคะ ไม่ได้หมายเฉพาะถึงพัฒนาการในการข้ามผ่านในแต่ละวัย ข้ามผ่านในแต่ละวัยก็ถือว่าเป็นพัฒนาการรูปแบบหนึ่งที่ต้องข้ามผ่านจากเด็กเป็นวัยรุ่นนะคะก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อจากวัยผู้ใหญ่อย่างเช่นพวกอาจารย์พยาบาลคณะพยาบาลนี้จะเข้าสูงอายุสังคมผู้สูงอายุก็จะข้ามผ่าน lifespan เหมือนกันอันนี้ก็เป็นพัฒนาการทางด้าน เอ่ออายุแต่นิวแมนไม่ได้รวมแค่พัฒนาการด้านอายุแต่เป็นก้าวผ่าน lifespan โอเคไหมคะสิ่งคุกคามปัญหาชีวิตนั้นๆข้ามผ่านอย่างไรเกิดการเรียนรู้ยังไงบวกประสบการณ์เดิมบวกความรู้ ถ้าข้ามผ่านได้ถือว่าได้มีพัฒนาการ ได้เนาะอาจารย์แล้วจะถามข้อนี้ยังไง เคยป่วยแบบนี้ไหมคะ เคยดูแลไหมค่ะ ถ้าเคยป่วยแบบนี้เคยดูแลแบบนี้แล้วข้ามผ่านมันยังไง วิธีแก้ไขปัญหายังไงบางทีข้ามผ่านก็ไม่รู้เรื่องนะคะค่ะ แก้ไขปัญหาอย่างไร และครั้งนี้แก้ยังไงแก้ดีขึ้นไหม ก็จะได้ประเมิน developmental ก็ได้ โอเคไหมได้เนาะค่ะ เนื่องจากว่าด้วยความที่เป็น grand theory จะไม่เหมือน middle range theory middle range theory นั้นจะมีวิธีวัดจะมีวิธีวัดในสเกลต่างๆ แต่ grand theory มันใหญ่ มันจะไม่มีวิธีวัดนะคะ อาจจะต้องอาศัยนะเครื่องมืออื่นๆมาวัดนะคะ เช่นการตรวจร่างกายเพื่อจะดู physical ก็อาจจะใช้แบบประเมินตรวจร่างกาย H H ทู โอ ได้ไหมคะ ก็ตรวจนะคะค่ะ อย่างนี้เป็นต้นมันจะไม่มีแบบตรวจแบบวัดในแต่ละอันเพราะมันเป็น grand theory ค่ะค่ะนิวแมนนั้นมองคนนะคะ พูดถึง person นะคะ ในลักษณะระบบบุคคลซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ บุคคลครอบครัวกลุ่มคนและชุมชนสังคมที่มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างระบบย่อยกับระบบใหญ่ ระบบคนนั้นก็เป็นระบบหนึ่ง คนหนึ่งคนนั้นถือว่าเป็นระบบหนึ่งที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวกับบุคคลกับสังคม การมีปฏิสัมพันธ์นั้นนะคะก็นะคะจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรข้างในห้าตัวแปรเนาะค่ะแนวป้องกันนะคะ แนวป้องกันที่ต่อสู้นะคะกับสิ่งรบกวนนะคะ จะแบ่งเป็นวงแหวนสามชุดนะคะ วงแหวนรอบนอกสุดนะคะ วงแหวนนอกสุดตัวเองก็ขยายในจอของตัวเองแล้วกันเนาะค่ะเออวงแหวนนอกสุดนั้นจะเป็น flexible line นะคะ flexible line นะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นประเห็นไหมคะ เพราะมันมีความยืดหยุ่นนะคะ มันสามารถยืดหดได้ เพิ่มหรือลดได้นะคะ flexible line of defense นั้นจะเป็นแนวป้องกันนอกสุดนะคะสำหรับคนเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งคุกคามชีวิต เห็นไหมคะตรงลูกศรเนาะตรงนี้เป็น pointer ได้ด้วยไหมอุ้ยเป็นได้ นี่นี่ไง Stressor คือสิ่งคุกคามชีวิต วงนอกสุดคือ flexible line of defense แปลเป็นภาษาไทย flexible แปลว่ายืดหยุ่น โอเคไหมคะ ถ้าชื่อย่อภาษาอังกฤษตามที่เราจะทำเป็นแบบฝึกหัดก็จะเป็น F L D โอเคไหม flexible คือยืดหยุ่น อยู่นอกสุดแล้วเป็นเส้นประนะคะ แล้วก็ flexible line of defense นั้นนะคะจะเป็นความรู้โดยทั่วไปในการดูแลสุขภาพ ที่อาจารย์พูดสามอสองสอกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ ที่ทุกคนต้องปฏิบัติเป็น general knowledge ที่จะใช้ป้องกันสิ่งคุกคามชีวิตนะคะ ได้เนาะอาจารย์ขอเรียกว่าเป็นภาษาไทยสิ่งคุกคามชีวิตแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาเรียก stress นะคะค่ะซึ่งจะอยู่นอกสุดนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเห็นวงเนาะค่ะ flexible line of defense นั้นนะคะจะอยู่นอกสุดนะคะชั้นในเข้ามานะคะ ชั้นในเข้ามาก็จะเป็น normal line of defense ที่อาจารย์พูดถึงอยู่เมื่อกี้ก็คือเป็นแนวป้องกันปกติ normal คือปกติโอเคเนาะ ค่ะจำง่ายๆนะ flexible คือยืดหยุ่นอยู่นอกสุด เข้ามาชั้นที่สองคือ normal line of defense ชั้นในสุดนะคะป้องกันคอคือแกนกลางชีวิตชั้นในสุดคือ line of resistance แปลเป็นภาษาไทยว่าต่อต้าน resistance แปลว่าต่อต้านโอเคไหมคะ ข้างนอกคือ flexible ยืดหยุ่นชั้นที่สองคือปกติ normal line ชั้นที่สามนะคะจะเป็น line of resistance นะคะ resistance คือต่อต้านแนวป้องกันต่อต้านอันนี้แนวป้องกันยืดหยุ่นแนวป้องกันปกติแนวป้องกันต่อต้านได้เนาะชื่อย่ออันเนี้ยนะคะก็จะเป็น L O R นะคะ line of resistance แนวป้องกันต่อต้านได้เนาะค่ะ ค่ะ